ตอบคำถามนะครับ พี่ที่ถามว่าอุ้งเท้ามันบวมนิดหนึ่งนะครับผมมันเคยบวมแล้วตอนนี้มันยุบแล้วแต่ว่ามันยังยุบไม่สนิทนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมดูในรูปเนี่ยมันยังมีรอยแบบเหมือนช้ำๆอยู่นะครับ แต่ไก่แบบนี้นะครับผมถ้ามันไม่มีรูออกนะครับถ้าการที่บวมเนี่ยมันไม่มีรูออกบางทีมันหายแล้วนะครับ แต่ไอ้บวมเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแข็งๆนะครับมันจะไม่ยุบนะครับ แต่ถ้าเราบีบดูนะครับบีบดูหลายๆทางนะครับแล้วก็ลงนวมดูเตะเป้าดูนะครับบีบดูไม่เจ็บก็ออกชนได้ปกตินะครับผมมันอาจจะหายแล้วแต่มันจะเป็นไตนะครับเป็นเนื้อแข็งๆนะครับผมแต่ถ้า บีบลองบีบดูครับบีบแล้วยังมีแบบยกขาเด้งเด้งหนีหนีมือหนีมือก็แสดงว่า มันอาจจะข้างในมันยังไม่ไม่หายสนิทนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย ถ้ามันหายสนิทเนี่ยมันจะไม่มีรอยช้ำสีม่วงๆนะครับมันจะไม่มีรอยแดงนะครับมันจะแบบ จะเป็นพื้นขาวส่วนมากนะครับผมนะครับแต่นี่มันผมมองว่ามันยังมีจุดดูเหมือนกับสีมันเข้มๆกว่านิดหน่อยก็อาจจะ ปล่อยเดินทรายไปก่อนนะครับขังในคอกทรายนะครับขังเดินเดินแบบนี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ดูก่อนนะครับ แล้วก็ดูถ้าเดินปกติจับบีบไม่ปกติก็ลงมาเตะเป้าดูนวมดูนะครับถ้าไม่เจ็บก็ออกชนได้ปกติครับ